สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง What the Fam นะครับวันนี้มาทำอะไรพ่อ
ผัดฉ่าหอยหลอดไม้ไผ่
เนี่ย
วัตถุดิบเรามีอะไรบ้าง
ไปมาดูเลย
หอยหลอดไม้ไผ่
ครับผม
ใบกะเพรา กระชายพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดงนี่พริกขี้หนูจินดานี่พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดกระเทียม
ครับผมแล้วเครื่องปรุงครับ
หลักๆแล้วก็ เอาผู้หญิงดูนี่มีอะไรบ้าง
เครื่องปรุงนะครับมีซอสหอยนางรมนะครับก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลผงชูรสน้ำปลา แล้วก็น้ำมันนะครับ
ก็มีน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ครับเดี๋ยวตอนแรกเราจะตำกระเทียมก่อนนะครับกระเทียมประมาณ20 กีบนะครับพริกประมาณ20 เม็ดแล้วแต่ใครชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับอันนี้ตามความถนัดตามความชอบนะครับ ตำ
ครับก็มาตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันไปไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณนี้โอเค
ปานกลาง
ไปพ่อหลังจากที่อะไรนะพ่อ พริก
พริกกับกระเทียมที่พ่อตำเมื่อกี้
ที่ตามไว้
จะมาผัด
รอกระทะร้อนแป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อใส่เลยไม่เป็นไรหรอก
มา
คั่วให้มันหอม เดี๋ยวพ่อจะเอา กระชายกับพวกพริกไทยอ่อนใบมะกรูดลง
แล้ว
กระชาย ผัดไปก่อนผัดไปก่อน แต่พ่อฉีกใบมะกรูดก่อนเอาหินเอาใบมะกรูด
หอมมาก
ใส่น้ำมันหอย
มันหอย
ครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
ปลา อย่างดี ซีอิ๊วขาว
น้ำตาล
ไอ้ผงนัวแล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่นะครับผงนัวผมใส่ไปหน่อยนึง คุยผัดไปเรื่อยๆ ใส่หอยเลยคุณใส่หอยเลย
แล้วก็ ใส่เลย
เอา
นี่
วัตถุดิบเรา
วัตถุดิบหลัก หอยเลยนะพ่อ
ผัดไปเรื่อยพอเห็นพอมันหดๆก็ใช้ได้นะ ให้หอยมันหดๆ
หอยสุกแล้วนี่วะ
มันหดแล้วแต่สุกใช้ได้แล้วมั้งเอา ใบกะเพราใส่เลยใบกะเพรามิ้น
เนี่ย
เทเลย
ไปพอคลุก พริกหน่อย
พริกนะ
<coughs> โอ้ย
ได้เวลาชิม
โอ้โห ชิมเลย
อ่ะกินดูครับ
หิวเลยกำลังหิวเลย
กำลังหิวนะครับ
ทำไปหิวเองเอาพ่อชิมก่อนเป็นไง
มาชิมก่อน
อือ
แบบคล้ายๆหนวดปลาหมึก
อืม
หอย
เอา
มาชิมเลย อร่อย เป็นเมนูง่ายๆใช่ไหม
อืม
ทำกินได้
อืม
ไม่มีอะไรยุ่งยาก
หอยนี้มันเหมือนมีแบบมีกลิ่นในตัวของมันอยู่นะพ่อ
ใช่ครับ
แบบเอกลักษณ์ของมันแบบ
เพราะเหนียวมันเหมือนหนวดปลาหมึกไหมกรุบกรับกรุบกรับ
ใช่ใช่ใช่ หนวดปลาหมึกอ่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงชอบเผ็ดหน่อยก็มีพริกไทย กินได้ หอมกลิ่นกระชายด้วย
อร่อยเลย สุดยอด
ถ้ากินกับข้าวเพราะว่าอร่อยเลยอ่ะพอดีเลย
พอดี อืม
ต้องลองทำตามเรา อร่อยแน่
ก็ ครับผม อืม
มันต้องกินคู่กับพริกไทยผู้หญิง
ผมกินไปเหมือนตอนแรกเหมือนจะไม่เผ็ดนะเนี่ย
มัน เหรอ
เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วใช่ไหม
เริ่มมาแล้วเริ่มจะเผ็ดแล้วเนี่ย
เพราะพ่อใส่พริกประมาณ20
อือ
เม็ด
โอ้โห
แต่บางคนอาจจะลดมาหน่อยหรือเพิ่ม แล้วแต่
เริ่มร้อนอะเริ่มร้อนในปากเลย แสบๆแล้วตอนนี้
อร่อยครับ
อืม
ลองไปทำตามดู
ลองไปทำกินดูได้ครับ อร่อยจริง ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะสุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม
แบบ อือหือ
เผ็ดเหมือนผู้หญิงว่าเห็นไหมว่าเผ็ด
ใช่แล้ว มันแบบเหมือนจะไม่เผ็ดเลยว่ะแล้วหลังมันแบบเหมือนมันเริ่มมาแบบ ค่อยๆมาเริ่มละ โอ้ย
มันพริกไทยอ่อนด้วย
ใช่ ครับยังไงว่าวันนี้ก็จบไปแล้วกับผัดฉ่า
หอยหลอดไม้ไผ่
หอยหลอดไม้ไผ่
นะครับเป็นเมนูง่ายๆ
ครับผม
แต่
ทำเองง่าย
อาจจะบางคนอาจจะพริกแพงไม่จำเป็นต้องเป็น
ๆผัดฉ่า
หอยหลอดเป็นหอยหลอดไม้ไผ่ก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่น
อ๋อ
นะครับ พริกแพงเอานะครับ
ผัดฉ่าก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน อร่อย
ขออีกสักนิด
อีกสักหนึ่งหน่อยเพราะว่ากันแหละ พริกไทย
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์คอมเมนต์
อืม อืม
แล้วก็ อยากแนะนำให้ทำอะไรก็พิมพ์ไว้บอกเลย
ครับเราจะจัด ทำให้
ครับผม
อืม
วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ